สวัสดีครับผม น้ายาคนเกษตรครับมื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ผมอยู่ตลาดนัดงัวควาย อ่าบ้านจะมื่นนะครับ ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับอากาศหนาวๆครับ ก่อนสิ้นปีนะครับ หนาวๆครับ บรรยากาศ ตอนนี้เบิ่ง งัวบ่หลายนะครับมื้อนี้ ก่อนสิ้นปี รู้สึกว่าสิบ่คึกคักปานใดนะครับ งัวบ่หลาย อาทิตย์ที่แล้วผมบ่ได้มาครับ คนซื้อก็บ่ บ่ค่อยหลายดอกครับ พ่อค้างัวก็รู้สึกว่าน้อยลงกว่าเก่านะครับ เบิ่งหม้องผูกงัวนี่ก็ บ่หลายปานใดนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไป สำรวจเบิ่งนะครับ การซื้อขายมื้อนี้เป็นจั่งใด อากาศมันหนาวครับ พ่อค้าก็ นายฮ้อยก็บ่ค่อยอยู่กับงัวหรอกครับดังไฟผิงก็มี นะครับ ไปยืนจุ่มยืนคุยกันนะครับ เนื่องจากว่ามันหนาวนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งนะครับ พ่อค้ากับผู้อยู่กับงัวนะครับ เข้าไปทางใดดีล่ะครับ ไปย่างเบิ่งก่อนนะครับ อันนี้งัวงามครับ อ๋อ ผู้ใหญ่ได้มาจากตัวครับมื้อน่ะ
บ่ได้เอามาครับ
โอ้บ่ได้มาติ
บอกว่าเอิ้นหัวใหญ่ทำไมเอ้ยหัวหัวน้อย
ตรงนี้ย้อนแสงนะครับ
ขายขายขายเอาไม่คุณละ
ร้อย ของผู้ใดครับเนี่ยขออนุญาตไทยนะ ของผู้ใด พูดสิ เจ้าของคุณบ่อยู่ครับ อ้าวอ้าวอ้าว นะ <coughs> ครับ นี่เป็นกำลังต่อราคากันอยู่ครับ ก็ให้เพิ่นต่อกันสักก่อนนะครับเนาะ ครับเบิ่งแม่ นวลๆครับ เฟรมใหญ่ สูงบ่ร้อยห้าสิบกว่าเนาะ
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบกว่า
ร้อยห้าสิบสามบ่ขาด
เออแมน ต้องร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบกว่าร้อยห้าสิบสามครับ
ใหญ่เนาะ
ยืนดี สูงร้อยห้าสิบกว่านะครับตัวนี้
หนาไม่ลูกหนาไว้เออหนาในกล้องแม่
เออ โชว์โชว์นะ ครับต้องการงัวใหญ่ก็ สวยๆแล้วครับสูง ตัวนี้ตัวนี้สถานะท้องมันบอกครับ
ท้องเดือนหนึ่งครับ
ท้องเดือนหนึ่ง ครับ
ผมโตไว้
หัวคมตัว
แม่นครับ
ครับคมตัว ราคาว่าไว้เท่าไหร่ครับห้องเท่าไหร่
สามหมื่นกับห้าร้อย
สามหมื่นกับห้าร้อยเนาะ
ครับ
สามหมื่นต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับสามหมื่นห้าร้อยครับ ยืนสวยๆครับ งัวบ้านไหนครับ
หัวบ้านสาครับ
งัวเก่าเป็นเป็นงัวบ้านสาเนาะ
แม่นครับ
อืมครับ
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันอยู่บ้านเก้าน้อยครับ
เออปัจจุบันอยู่บ้านเก่าน้อยนะครับ
ครับผม
อ่าครับ ราคาสามหมื่นห้าร้อย
ครับ
ขอเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
สามห้าสามสี่
สามห้าสามสี่ติดต่อได้ห้อยยังครับ
ห้อยทมินครับ
ห้อยยังก็
ห้อยทมิน
ห้อยทมินเนาะ
ครับ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
ครับ
มันหมันนะครับ
ครับผม
ครับ
เมาหลายหวานเนี่ย ตามหลังมาลุงไหน
ห้อยโจตัวนี้ของเจ้าเลยนะ
แม่นครับโอ้บ่แม่นบ่แม่นตัวนั้นมันบักกันเนี่ยของผม
โอ้สูง นี่ดิ
ครับนี่ครับ
เออ
เรายี่สิบหกห้าร้อยเนาะ มองขายเลย
มองขายเลยดินะ ยี่หกอันนี้ของผู้ใดสูงของโยงเนี่ย
ของไอ้ต้นครับ
อ๋อเพิ่นมาไว้เท่าไหร่ตอนนี้
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
เป็นรถสองเลย <coughs> ราคาเนี่ยนี่
โอ้ยาวเนาะ
เงาเนี่ย
มันหูมันยาว
แม่ลูกสองหมื่นเจ็ดร้อย
นี่นี่ของเจ้าเอื้อนติ
แม่ลูก
สองหมื่นเจ็ดแม่ลูก
สองหมื่นเจ็ดร้อย
โอ้สองหมื่นเจ็ดร้อย
ครับ
โอ้ว่ามันสองหมื่นเจ็ดพันเดียว
พอเดี๋ยวพวกเก้าว่าไว้หลายคน
ถ่ายคลิปก่อน ย้อนแสง ลูกตัวผู้ครับ แม่ลูกคมนี่ แม่สีขาวๆนวลๆนี่ครับ สองหมื่น เจ็ดร้อยนะครับโมเมนต์สองหมื่นเจ็ดพันนี่สองหมื่นเจ็ดร้อย ครับลูก ลูกผู้ หัวกันหนาวคนลุกหมดแล้วครับ หัวคนลุก
ผมจะจะผ่าน
หัวบ่ไหลครับมื้อนี้ จากว่า อากาศหนาวพ่อค้ากับบ่หลายคนซื้อกับบ่หลายครับ อืม
ผมเอารถไว้พ่อว่าเอารถได้ค่าน้ำมันสามร้อย หัว หัวหัว
อันนี้งามๆ
ปวดเลย ของหาง พอกันหางแบบเขาไป ให้บ้านแบบเนี้ยคือตาที่ไหน
ครับ
หัวเราเราไปเที่ยวมาอยู่แต่เนามัน
อันนี้เจ้าของบุยุนะครับก็เพิ่นบอกไว้ว่า สองหมื่นสี่ครับตัวนี้ สูงครับ
โอ้ย ขึ้นมาหัวลอยอยู่บ้าน
นมรู้สึกว่าสิเป็นนม นมติ่งอย่างน้อยนะครับเป็นวัวแม่สาวน้อย เจ้าของบุยุครับ ของงัวกับบัวคอยอยู่น้ำงัวครับ ครับ มาดูวัวอันแม่แม่สาวครับเนี่ย
สาวท้องแรก เอฟ หนึ่ง
สาวท้องแรก เอฟ หนึ่งเนาะ สวยๆด้วยครับ โอ้ยาวครับ วัวตรงนี้ไม่ยาวเนาะ ดูขา สภาพท้องหกเดือน ครับ มองขานะครับ แผ่นหลัง หางสวย กว้างดีครับ ยาวเนาะอันนี้สีเขาเรียกว่าสีสีเม็ดข้าวเปลือกเนาะ สวยๆครับให้ดูหน้าก่อนนะครับ แม่นี่ห้องเท่าไหร่ครับ
ห้องสามเก้าครับ
สามสิบเก้า สามหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับราคาต่อรองได้บ่ครับ
สาวท้องแรก
สาวท้องแรก
เอฟ หนึ่ง
เอ็ดหนึ่งค้มโตหรือว่า
มีใบครับ
มีมี
เอกสารใบหลอดครบครับใบเอฟครบ
ครับครับ โอเคครับ
ตรวจท้องแล้ว
เอกสารใบหลอด ตรวจแล้ว จักเดือนก็
หกเดือนครับ
หกเดือน สวยๆครับ โอ้ยาวแม่ยาวครับ สูงอยู่ประมาณร้อย
สี่สิบห้าบวก
สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกเนาะครับ สามหมื่นเก้าพันบาท นะครับอีกแม่หนึ่ง
ลูกกระทบ
ตัวนี้กระทบบ่ครับ ย้อนแสงจะน้อยนะครับ ตัวนี้ลูกกระทบครับ สวยครับ
อะไรครับอะไรปลาไหลปลาไหล ขอได้ไหมครับปลา
ตัวนี้สภาพเป็นไงครับ
อันนี้หัวเสาหัวเสา
บ่อทั้งท้อง อันนี้หัวสาวเลยเนาะ
ครับฟันน้ำนม
หัวสาวฟันน้ำนมครับ
สูงร้อยห้าสิบ
โอ้สูงสูงร้อยห้าสิบขึ้นเนาะตัวนี้เนาะสูง
ครับร้อยห้าสิบบวก
ครับดูท่ายืนนะครับ แม่สาวนี่ห้องเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามหกครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามหก
ครับ
อีกแม่นี่สามสิบเก้าเนาะ อันนี้ท้องนะครับ ตัวนี้สามหมื่นหกครับ สวยครับ มีแต่ตัวยาวๆครับ สวย เบอร์ลึงได้ครับขา บ่ทุกบ่ถอนเนาะ
รับประกัน
รับประกัน
ทุกกรณีครับ
รับประกันทุกกรณีครับ ขอเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปดเอาเอาไหมเอาไหม
ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
สองเก้า
สองเก้า
ห้อยบอลครับ
ห้อยบอลเนาะครับ
ยุคเกษตรนี่แหละครับ
ครับห้อยบอลอยู่เกษตรสมบูรณ์นี่ครับขอบคุณครับมันมานครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับการซื้อขายรู้สึกว่า เงียบเงียบครับ นะครับพ่อค้าก็ยืนคุยกันอยู่ค้นหาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงนี่ก็ บ่ค่อยมีครับ พ่อค้าก็ต่อกันอยู่ แลกเปลี่ยนกันก็มีครับ พ่อค้ากับบ่หลายมื้อนี้เนาะครับตามที่ ผมย่างเบิ่ง <coughs> นี่แม่ใหญ่ๆครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่หรอกครับเพิ่น จักไปยืนอยู่ไส หัวใหญ่ครับ เบิ่งความใหญ่ของบนนะครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่หรอกผมอยากให้เห็นนะครับ <coughs> สภาพก็ บางคนก็คิดว่า จานเป็นหมันนะครับมันอ้วนหลาย ใหญ่ดีครับสูงร้อยห้าสิบขึ้น ร้อยห้าสิบกับร้อยหกสิบพุ่นแล้วครับ งัวตัวนี้ร้อยหกสิบพุ่นแล้ว นะครับ ผู้ใดมักงัวเฟรมใหญ่เนี่ยครับ แต่ว่าแม่ขาวนะครับ สูสีกัน เพิ่นบอกราคาไว้แล้วเพิ่นบ่อยู่แล้วครับเพิ่นบอกว่าสี่หมื่นห้าพันบาทแล้วกันครับเพิ่นห้องไว้ นะครับ ก็ยังบ่ทันมีคนมา ติดต่ออยู่นะครับ <coughs> นี่งัวเฟรมใหญ่ครับ ใหญ่อ้วนครับ ครับบรรยากาศการ ซื้อขายการต่อรองราคากันครับอันนี้กลุ่ม ในห้อย ต่อรองราคากันนะครับ เป็นบรรยากาศการซื้อขายนะครับ
นี่เฮ็ดจังได
การต่อรองกันอยู่
ยาวอีกแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้ ส่ำนี้ก่อนนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์ครับช่อง น้ายาคนเกษตรครับ กดติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามช่องน้ายาคนเกษตรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ